ให้ปล่อยเลข50ไปแล้วก็เซ็นของมาเฮ็ดเลยนะ
ปล่อย50ว่า ปล่อย50
ปล่อยเลข50เลขว่าออกได้เส้นของมาเพราะว่าอาจารย์มั่นใจหลายนะ
มันใจว่าจะเลขออก50%ของมาก่อนแน่นบ่
แม่นสั่งก๋วยเตี๋ยวกินก่อนเลย
โอ้
เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภูมินี่วัดนี่นะเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภอยู่ดอก
ครับ
เพราะ แต่ก่อนพุ่นอาตมามาอยู่นี่ว่ามาอยู่วัดนี่ปล่อยเลขนี่บ่พลาดเลยเด้ เพราะว่าอาตมาไปปล่อยเลขนี่อาตมาสิไปบนภูมิเจ้าที่เพิ่นนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ญาติโยมตัวบัดทีนี้ โอ้เพิ่น
คนมาซอยกันครับ
ผู้เฒ่ามาซอยกัน คนละไม้ละมือ ของกระเซ็นมาเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย
ก็เส้นม่านแล้วนี่
เซ็นมาก่อนเนี่ย
เพราะว่า ให้ปล่อยเลข50ไปแล้วก็เส้นของมาเฮ็ดเลยนะ
ปล่อย50ว่า ปล่อย50
ปล่อยเลข50เลขว่าออกได้เส้นของมาเพราะว่าอาจารย์มั่นใจหลายนะ
มันใจว่าจะเลขออก50%ของมาก่อนแน่นบ่
แม่นสั่งก๋วยเตี๋ยวกินก่อนเลย
โอ้
พระอาจารย์บ่ซื้อเด้ออย่าว่าพระอาจารย์ซื้อเลขเด้ออาจารย์บ่ซื้อ
ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้น นี่พ่อใหญ่เรา ใช่ล่ะพ่อใหญ่ไปทางไหนล่ะ คนไปเซ็นของมา
เราเส้นของว่าไอ้แต่อาจารย์
แชร์เยอะๆครับแชร์เยอะๆพุ่นอ่ะเบิ้งย้ายเรา
ถ้าเส้นไปผมมีเงินใจเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้
โอ้ก็
ให้พ่อใหญ่นั่นติใจ
ให้พ่อใหญ่ที่เรา
เราเป็นคนไปเซ็นน่ะ
พุ่นเบิ้งคนผสมปูนจะเบิ้งคนผสมปูนได้ไหม
นี่เบิ่งเอา
เบิ้งคนผสมปูนเนี่ยพุ่นอ่ะ แม่
ได้บ่50งวดบ่หั่นถือบ่
ถืออยู่ถือ200อยู่จ้า
โอ้
200มาเฮ็ด
ถือ200ออกทั้งแห้งออกทั้งปูน
จ้า
มาเฮ็ดให้พระอาจารย์เนาะ
จ้า
นี่ก็โยมแม่เพิ่นนี่ล่ะเรียกร้องอยากให้มาอยู่ว่าซั่น
โอ้
เดี๋ยวเพิ่นมาอยู่นี่นั่นล่ะเพิ่นสิได้อันนี้แน่
จ้า
เราก็มาอยู่ข้างหน้าเนาะ
ครับ
เลยอยากให้มาอยู่นี่เพิ่นก็
ถือ200ไปที่50กันน่ะ
จ้า
200
อันนี้คนมาถือไปจังนั้นน่ะ
คนบ่ถือกันซื้อได้ข้างบน
ถือแต่ข้างบน
50 50ตัวเดียวไปซื้อได้ข้างบนก็บ่ถือ
เด้อไปสัมภาษณ์ผู้อยู่เนี่ย
ล่างสิ
ไปลูกหลาน
โอ้ถือหลายกันดิ
จ้าถือทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นล่ะ
มาโถ
เดี๋ยวเด้อ
อยู่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวฟ้า
เดี๋ยวหาเจ้าภาพด้วยครับพี่น้องนี่ กำลังหาเจ้าภาพ ซื้ออิฐหินปูนทรายให้อาจารย์ เอาเห็นมาถือหลายบ่ครับ
ถืออยู่ ถือทั้งสร้างทั้งเจ้าของนี่ล่ะ มาให้กำลังใจสร้าง
ถือหลายก็มานั่งเฝ้ากำลังใจสร้าง
จ้า
ถือน้ำของอาจารย์กวางเนี่ยบ่ครับ
จ้า เราให้ตัวเดียวตั้งมือแรก
เนาะ
ชื่อไว้จ้า
เราให้950
จ้า
แต่เราก็ฟันธงไป50ตัวเดียวนะแม่เนาะ
จ้าฉันก็ซื้อสองตัวซ้ำนี่ละ90 50
ถือ90 50
จ้าพอบ้านก็ซื้อ90 50
ถือหลายบ่
แต่ในเพื่อ200
โอ้ได้พูดละ200 โอ้ก็ได้หลายแล้วนะพูดละ
จ้า
ท่านได้กล้าซื้อหลายเพราะว่าเพิ่นก็มาใหม่ๆ
200นั่นน่ะ เนาะ
จ้า
ก็
ครับ
เพราะว่า
คันสิซื้อร้อยเดียวมันก็น้อยโพด
แล้วก็เลี้ยงหลานน้ำเนาะ ลูก
ครับผม
<laughs> พูดละ 200
ก็เฮ็ดงานเขาก็บ่ทันได้ให้กินเต็มปากเต็มคำปานใดก็ บ่กล้าซื้อหลาย
ครับ งวดหันแล้วก็ฟันคาโกดเนาะตัวเดียวเดี๋ยวผมไปหาอาจารย์ก่อน
จ้า เอามันหมานเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เอาฮอด 100คนแล้วโอ้ฮอด100คนแล้วที่นี่
นี่มันก็มีตั้งแค่นี้ละค่รับนี่หลังนี่
นี
เรากำลังกัน อยู่นี่กุฏินี่
มีหลังนี่ละ
บัดนี้เลย
ใคร
กับข้างหลังบ้านนั่นน่ะ
เฮ็ดให้รองรับ
ที่ได้โชคกับอาจารย์กว้างนะครับงวดที่ผ่านมา50ด้วยนี่
ให้เบิ่งแน่เลขบัญชีนี่
เอาผู้ที่เพื่อนได้โชคด้วยนี่หรือว่าผู้ไม่ได้โชคก็ได้
นี่ เจ้ ผู้บ่ได้โชคอยากทำบุญก็ทำได้เด้อพี่น้อง
ครับคนละ5 บาท10 บาทคนละ100 200เด้อพี่น้องเด้อ
สร้างวัดสร้างว่า
ครับ เอาดินเข้าวัดครับพี่น้องเอาดินเข้าวัด
เอา นี่เอา
เอาทรายเข้าวัด
อันนี้
นี่เป็นอะไรครับอาจารย์มั่นใจคือเก่าบ่ครับ
นะ ก็ พระอาจารย์ก็มั่นใจคือเก่าล่ะเพราะว่า ไอ้ เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภูมินี่วัดนี่นะเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภอยู่ดอก
ครับ
เพราะ แต่ก่อนพุ่นอาตมามาอยู่นี่ว่ามาอยู่วัดนี่ปล่อยเลขนี่บ่พลาดเลยเด้ เพราะว่าอาตมาไปปล่อยเลขนี่อาตมาสิไปบนภูมิเจ้าที่เพิ่นนะ
ครับ
บนบัดนี้ว่าไปตัวใดมันออกตัวนั้นเด้
ครับ
<laughs> ว่าตัวใด
เอา FC ท่านใดที่เป็นเจ้าภาพคนแรกที่โทรมาหาอาจารย์ซื้อปูนจากทุงสองทุงเป็น
<coughs> ร่วมบุญบ่แล้วง่ายเด้นี่
บ่
เหลือหลายอยู่นี่
ครับเทระเบียงไม้อีกหัวครับ
สิเฮ็ดหลายอยู่ดอก
ก็
เพราะยามญาติโยมมา
บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเพราะอะไรญาติโยมมานั่งเนาะ
แม่นสิมีก็ ทางใดทางใดก็สิมาเนาะอาตมาก็เลยว่า มันบ่ทันได้มีสถานที่โยมแม่โยมพ่อเอ้ยจะเฝ้ามาเพิ่นก็โทรมาอยู่ทางไกลทางนี้
ครับ
ให้เฮ็ดต่อเติมกุฏิให้มันเรียบร้อยไว้รับรอง จังมา
งวดนี้มั่นใจคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
มั่นใจคือเก่าจังไดก็บ่พลาดดอก
ครับ
จนได้ไล่สดปานนี้ว่าบ่พลาดแล้ว
นะ
ใครเห็นคลิปนี้
อันนี้
คือผู้โชคดีล่ะผู้เห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ใครเห็นคลิปนี้ใครเห็นไลฟ์สดนี่คือผู้โชคดี
เห็นไลฟ์สดนี่คือผู้โชคดีนะ
อาจารย์
ว่า
บวกกันที่อยู่เพิ่นได้บ่ ถ้าเพิ่นอยากมาลังคนเพิ่น
ที่อยู่นี่ อยู่
วัดนะครับ
วัดกูสะขมิ้น
วัดกู
วัดกูสาขเมน
สะขมิ้น
บ้านคูน
บ้านคูน หมู่ที่8
หมู่ที่ 8
หมู่ที่ 8
ตำบล
ตำบลบ้านเป้า
บ้านเป้า
อำเภอพุทธไทยสงฆ์
อำเภอพุทธไทยสงฆ์
จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์
แต่วัดนี่บ่ได้อยู่ในหมู่บ้านเด้อพี่น้องวัดนี่จะ
อยู่ในป่า
อยู่ในป่าเนาะ
อยู่ในป่า
ครับ
เป็นโน้น
เป็นที่พักสงฆ์ละ
สูงๆครับ
อ
บ่ทันได้เป็นวัดดอก
อกจากถนนนี้มาประมาณจากโลนึงนี่ละ
ถามมาหอดหมู่บ้านก็ถามหาก็ได้เนาะ
โอ้เขามาในแถวเขตนี่เพิ่นฮู้หมดแล้วว่าอาจารย์กวาง
เป็นตะยูเนาะวัดเนาะ
ครับ
เพิ่นฮู้หมดละ
ว่าอาจารย์กว้างเพิ่นฮู้เบิดละถามอยู่ในบ้านก็ได้ แต่ว่าออกจากนอกบ้านมาหน่อยนึง
เพิ่นฮู้จัก
เส้น
ถ้าเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
เบอร์โทรมาให้เบิ่งนำแน่นี่พี่น้องหาเพิ่นจะโทรมาตอนนี้ก็โทรได้เด้อพี่น้องอาจารย์กำลังว่างอยู่เรากำลังว่างอยู่
นี่ล่ะก็เบิ่งสร้างเพิ่น
เอานี่เห็นบ่นี่
เฮ็ด ต่อเติมอยู่นี่ล่ะเฮ็ดไปมือละเล็กละน้อยไป
เอา
งวดที่ผ่านมา
นี่ครับ
50
งวดก่อนก็51นี่ล่ะ
งวดก่อนก็ 51
แม่นบ่เนาะ
51ย้อนได้ย้ายวัดนี่แหละครับ
ได้ย้ายวัดนี้มานี่
ถ้าจดบ่ทัน
งวดนี้
51
แคปหน้าจอเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
50 อีกง่ายอีกว่านี่
อยู่แล้วบ่ย้ายแล้วอยู่นี่ล่ะ
คุณตา
อาจารย์เราว่าสิปล่อยตัวเลขได้มื้อนี้เลขสูตรคำนวณนี่
ถือ 50เห็นล้อใหญ่อีกบ่
บ่ยากเด้
มันงวดก่อนก็51เนาะมัน
เอ้า
ครับ
มา50
อย่าถือดูหลายมันได้ง่ายดู
โอ้บัดนี้บ่ย้ายดอกบัดนี้อยู่นี่ล่ะบัดนี้
<laughs> บ่ง่าย ถือจังใดก็ถืออยู่นี่บ่ง่าย
อยู่แม่น
เอา นี่พี่น้อง
ถือแม่นนี่บนเพิ่นไว้หางวดพุ่นเนาะ
ครับ
ให้เขาหางวดนะ
ครับ
ครับ
โอ้ให้หางวดเนาะ
พอดีล่ะสงกรานต์ฉลองสงกรานต์พอดีเลยเอาหมอลำมา แก้บน
ถือหางวด
ให้เขาหางวดต่อนะบุรีรัมย์
ตอนนี้อาจารย์กำลัง ต่อเติม
31120
กุฏินะครับเนาะพี่น้องเอาถ้าใครได้โชค50งวดที่ผ่านมา
081เบอร์โทร
นะครับรวมเด้ออันนี้งวด1มีนานะครับจดไว้เลย งวด1มีนาจดไว้เลยนะครับวิ่ง7 3ตัว0 7 2 7 2 7 4 7 8
0813328734
เห็นก่อนได้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เห็นก่อนได้ก่อนเห็นก่อนได้ก่อน เห็นก่อนได้ก่อนครับเห็นก่อนได้ก่อนพี่น้องเด้อ
เอา
เราเด้อนั่น
แต่เห็นคลิปนี้คือ
ผู้โชคดี
รายละเอียดเขียนไว้ให้เบิ่งเบิดแล้วเด้อครับเด้อ
ไปเห็นไล่นี่ก็คือผู้โชคดี
ตัวใดวงกลมก็คือตัวนั้นล่ะ
ตัวเน้นคือ
เน้น
72 ตัวเดียว
เม็ดเดียวอีกคือเก่า
คือ50ว่างานละเน้นให้50ตัวเดียว
ครับ
สามตัวก็072
มาไล่สุดให้ อาจารย์น้ำมือนี่
ทั้งหนองคายเป็นโทรมาว่างานเพิ่นก็ถือ1,000คนเดียวล่ะ
โอ้
สิได้เบิ่งหมอลำเขาแท้ละเลขนะ
เขาแท้แล้วที่อาจารย์
แม่นเขาจังไดก็เขา
ครับ
เพราะว่าภูมิอยู่นี่เพิ่นดีนะเพิ่นซอยอยู่ดอก
ครับ ครับ
ภูมิอยู่นี่เพราะภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัด ภูสาขมินเนี่ยล่ะเพิ่นก็สิดลบันดาลให้ถือคือเก่านั่นล่ะ
ครับ เอา
ปล่อยไปตัวใดก็ให้มันออกตัวนั้นวะบนเพิ่นไว้นะ
งวดนี้ขอให้แตก3ตัวเนาะอาจารย์เนาะ
นั่นโทรมา